สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอมโชว์สตูดิโอนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวสินค้ากันอีกแล้วนะครับ อันนี้นะครับวันนี้ถึงคิวของเป็นหัวฉีดน้ำทองเหลืองนะครับ เป็นหัวฉีดน้ำทองเหลืองสำหรับรดน้ำต้นไม้อ่ะมันจะเป็นแท่ง กลมๆอ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ ว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะ
OHMSHOWstudio.
แทนนี่ออกมาแล้วนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้เลย เอาขนาดเล็กดีกำลังน่าจะถนัดมือพอดีนะครับ อันนี้เขียนว่าขนาด 4 นิ้วนะ อันนี้ขนาด 4 นิ้วนะครับ เป็นทองเหลืองด้วย แต่ว่าอันเนี้ยคือเนี่ยดูสิครับเนี่ยมันส่งมาจากจีนเลยนะ ผมสั่งอ่ะใช้เวลาประมาณ 10 วันเหมือนกันนะครับ อันนี้ค่อนข้างนานนิดนึงนะประมาณ 10 วันนะครับ 11 วันน่ะสั่งวันที่ 6อ่ะของได้มาถึงวันที่ 18นะประมาณ 12 วันนะครับ ตรงนี้จะเป็นลักษณะของท่อทองเหลืองที่ฉีดนะ แล้วก็อ๋อตรงนี้มันบิดเนี่ยมันบิดตรงนี้ได้นะครับ นี่ดูลักษณะปลายท่อที่มันออก ปลายท่อตรงนี้ที่เป็นที่น้ำออกตรงนี้นะครับ เห็นไหมอันนี้นี่ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ท่อทองเหลือง ตรงนี้ก็ใส่สายยางเข้าไป แต่มันเล็กจังเนาะ4 นิ้วเองนะครับ นี่คือ4 นิ้วนี่คืออะไร ที่เขาบอกว่า4 นิ้วนี่คือความยาวเหรออ๋อ ความยาวน่าจะ4 นิ้วนะครับ แต่ตัวขนาดท่อนี่มันจะต้องใช้เป็นท่อแบบ กี่หุ่นก็ไม่รู้อ่ะใส่สายยางนี่มันจะรัดอยู่ไหมนอ ดูเหมือนมันเล็กไปนิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวต้องลองดูนะ ต้องลองดูใส่กับท่อแล้วท่อผมก็เป็นสายยางผมเป็นแบบใหญ่ด้วยเนี่ยเวลาหมุนตรงนี้นะครับ หมุนแล้วมันก็จะเปิดเป็นลักษณะของน้ำก็จะแตกต่างกันไปเดี๋ยวต้องไปลองดูนะ ตัวนี้ผมซื้อมาแค่40 บาทเองนะครับ แต่ว่าอาจจะส่งช้านิดนึงนะเป็นทองเหลือง ผมแอบเห็นร้านที่ขายอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ ร้าน fitting แถวบ้านผมก็ขายอันละ100 กว่าบาทเหมือนกันนะ140เลยล่ะทุกแพงกว่า100นึงอ่ะแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันไซส์เดียวกันหรือเปล่า มันมีไซส์ใหญ่กว่านี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูอีกทีนึงแต่ว่าเดี๋ยวขั้นต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปลองต่อกับสายยางแล้วก็ ลองฉีดดูนะครับ แต่ที่บ้านผมเนี่ยน้ำมันผ่านปั๊มนะ น้ำมันจะแรงนะครับ ถ้าเป็นก๊อกบ้านน้ำประปาธรรมดาถ้าที่มันไม่แรงอ่ะมันก็ไม่น่าจะมีประสิทธิภาพ ที่ดีเท่าไหร่นะครับ การใช้ไอ้พวกหัวฉีดน้ำแบบนี้เนี่ยมันต้องน้ำต้องแรงนิดนึงนะ ต้องผ่านปั๊มต้องอะไรมันถึงจะพ่นฉีดพ่นได้แรง ได้ตามรูปแบบที่มันตามสเปคมันนะครับ แรงดันน้ำต้องแรงนิดนึงนะ อ่ะเดี๋ยวไปลองกันครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ต่อ ตัวไอหัวฉีดนะครับกับสายยางเรียบร้อยแล้วสายยางผมเป็นขนาด4 หุนนะที่ใช้อยู่นะครับเส้นนี้นะครับก็ถือว่าใหญ่นะเพราะฉะนั้นเวลาต่อเข้าไปตรงนี้นะครับ อย่าเห็นของผมไหมเนี่ยผมใช้ แนะนำให้ใช้พวกเทปพันเกลียวพันที่ตัวหัวฉีดเอาไว้ซะหน่อยนะแล้วค่อยเอาสายยางแล้วก็เอาเข็มขัดรัดอีกทีนะครับเอาเทปพันเกลียวสีขาวๆนะพันเอาไว้เยอะๆเลยนะครับให้มันสามารถที่จะเหมือนเป็นเหมือนซีลนะครับซีลในการอุดน้ำได้นะไม่งั้นถ้าเกิดว่าต่อโดยที่ไม่ใช้เทปพันเกลียวพันช่วยไว้เนี่ยนะครับมันก็น้ำมันจะออกมาตามจุดข้อตามนี้นะครับมันจะพุ่งออกมานะแล้วเข็มขัดรัดก็ไม่อยู่นะเพราะนั้นต้องใช้พวกเทปพันเกลียวอะไรพวกนี้ช่วยอีกทีหนึ่งนะครับก็จะสนิทแบบนี้นะแล้วมันสามารถที่จะปิดสนิทแบบนี้ได้นะตอนแรกผมก็กลัวว่าเฮ้ยมันจะปิดสนิทได้เปล่าวะหรือว่ามันเปิดได้อย่างเดียวนะครับแล้วเราก็หมุนไปนะครับอันนี้ถ้าเกิดหมุนออกมาทางนี้ หมุนออกทางนี้มาเริ่มแล้วมาเนี่ยหมุนไปทางนี้นะเนี่ยเริ่มนะ เนี่ยปรับออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับอันนี้อย่าลืมนะครับว่าบ้านผมเนี่ย คือมีต่อปั๊มนะโอ้โหนี่เป็นฝอยสวยมากเลยนะเห็นไหมเป็นฝอยละอองสวยบ้านผมเนี่ยมีปั๊มนะน้ำมันเลยแรงนะครับแล้วบ้านใครไม่มีปั๊มก็ต้องแยกไม่น่าจะใช้ได้นะครับ นี่โอ้โหแรงเลยเห็นไหมครับนี่ แรงมากนะครับแล้วก็เป็นเส้นได้ค่อยๆปรับค่อยๆหมุนไปนี่นะครับ นี่เป็นยิ่งเป็นเส้นแบบนี้ยิ่งแรงเห็นไหมเดี๋ยวผมจะลองหมุนไปสุดดูว่ามันได้แค่ไหนนะครับ มันจะหลุดเอานะผมว่านะกลัวอ๋อมันจะกลายเป็นกำลังจะกลายเป็นแบบว่าเหมือนไม่มีท่อแล้วนะครับมันจะหมุนไปเรื่อยๆนะ ถ้าหมุนสุดเนี่ยมันจะหลุดแล้วผมว่าท่อมันจะหลุดแล้วนะครับ เนี่ยหมุนดูนะดูระดับน้ำนะครับมาว่าดูความแตกต่างของแต่ละช่วงนะครับ เนี่ยนะครับ หมุนเข้ามา หมุนถ้าเกิดหันหน้าไปในนี้หมุนทวนเข็มนาฬิกานะหันหน้าออกไปทางเราเนี่ยนะหมุนตามทวนเข็มนาฬิกาไปมันก็จะปิดนะครับ แต่ถ้าเกิดหมุนตามหมุนทวนหมุนตามเข็มก็จะเปิดน้ำออกมาแล้วไปทางตำแหน่งน้ำที่มันแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดูนะเนี่ยค่อยๆแรงขึ้นอย่างนี้เห็นไหม อยากรู้ว่าถ้าเกิดมันหมุนสุดแล้วเป็นไงเดี๋ยวผมจะลองเทสให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมไปปิดน้ำมาแล้วนะผมจะหมุนให้ดูนะว่าถ้าหมุนสุดออกไปจนสุดเลยนะครับมันจะเป็นยังไง เนี่ยหลุดแล้วนะครับหลุดแล้วหลุดแล้วอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะ มันจะเป็นหัวแบบนี้เห็นไหมครับ คือน้ำมันจะออกมาทางด้านข้างนะครับสองข้าง แบบนี้นะครับ เนี่ยจะมีรูสองรูแบบนี้นะครับ เกลียวมีแค่สั้นๆตรงนี้นะแล้วน้ำเป็นสองรูตรงนี้มีซีลเป็นซีลอยู่นะถ้าเพราะน้ำมันหมุนแล้วมันน้ำมันรั่วอะไรแบบก็เป็นแสดงว่าเป็นที่ซีลตัวนี้นะครับจุกเป็นเส้นยางตัวนี้ แล้วเนี่ยแล้วหัวเป็นแบบนี้เห็นไหมน้ำออกสองข้างแบบนี้นะครับเพื่อที่จะให้มันหมุน ออกมาทางไอตัวท่อตัวนี้มันนะเดี๋ยวเราหมุนกลับเข้าไป เดี๋ยวไปเปิดน้ำใช้อีกทีหนึ่ง มันเป็นทองเหลืองด้วยนะครับเป็นทองเหลืองซึ่งทำให้มันมีความทนทานอะไรแบบนี้แล้วก็อยู่ได้ยาวนานกว่าไม่เป็นสนิมนะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับใครชอบนะคือผมอยากจะบอกว่าสำหรับผมเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันดีมากๆเลยนะครับมันทำให้ผมรดน้ำต้นไม้ได้อย่างมีความสุขขึ้นเยอะเลยนะเพราะว่า เนื้อสักหัวของมันเนี่ยมันแปรได้หลายอย่างนะทั้งน้ำเบาน้ำฝอยน้ำแรงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือน้ำหนักมันเบามากนะน้ำหนักมันเบามากใครที่เคยใช้ไอ้หัวฉีดต้นไม้ที่มันเป็นแบบหลายๆหัวที่มันเป็นออกหลายๆรูหลายๆชนิดอะไรเงี้ยที่มันเป็นแบบด้ามจับอะด้ามจับโดยเฉพาะไอ้ตัวสีดำๆอะครับ เนี่ยนะมันผมว่ามันหนักนะ <laughs> มันหนักแล้วก็ผมเคยรดต้นไม้ซะจนเมื่อยมือนะครับบ้านใครที่จะต้องรดน้ำต้นไม้เยอะๆนะครับ ที่เป็นด้ามจับอะเดี๋ยวผมจะเอารูปกราฟิกถ่ายรูปเป็นมาให้ดูแล้วกันนะ คือแบบนั้นนะผมว่ามันหนักมากเลยนะครับแล้วก็มันเมื่อยมือนะเคยบีบจนเมื่อยมือขนาดว่ามีตัวล็อกช่วยแล้วนะครับมันก็ยังเมื่อยมืออยู่ดีนะแล้วผมก็ว่ามันยังไงไม่รู้ เห็นอย่างเงี้ยก็เลยลองดูนะครับปรากฏว่ามันใช้ได้ดีจริงๆเลยแล้วมันเบาเนี่ยดูดิครับมันแทบจะไม่มีน้ำหนักอะไรเลยนะครับเบาดีมากเลยแล้วก็ปรับหัวได้หลายอย่างนะหัวแรงใช้ล้างรถก็ได้นะแบบนี้นะครับใช้ล้างรถก็ได้ ใช้ได้หลายอย่างเนี่ยจะลองล้างรถดูด้วยนะครับวันนี้ ฝากไว้แล้วกันนะใครสนใจก็ตามลิงก์ไปนะครับ อันนี้40 บาทเองอ่ะโคตรถูกเลยนะครับ40 บาทเองซึ่งแต่ว่ามันสั่งจากจีนนะมันอาจจะใช้เวลาในการขนส่งนานนิดนึงนะมาถึงบ้านเราก็ประมาณ10 วันนะครับไอ้เฉพาะลิงก์อันนี้นะถ้าเกิดว่าซื้อในไทยเลยที่เขาสต็อกของมันอาจจะถูกกว่านี้อาจจะแพงกว่านี้หน่อยนะครับนี่เราซื้อแค่40 บาทเองแล้วก็ส่งฟรีนะครับจ่ายผ่าน AirPay ใน Shopee นะครับ ตามลิงก์ไปแล้วกันนะครับสนใจนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย